ชาสัมพันธ์สมาคมระบุว่า
อึ๊บจุบจุบจุบเอ้ย
สมาคมพัฒนาสถานรับเลี้ยงเด็กไทย
พี่ต้าเก่งอ่ะเนี่ย
ยัง
อยู่บ้านช่วยงานแม่ได้ตั้งเยอะ
จะมีแนวทางการเยียวยาให้กับผู้ประกอบการอย่างไรเพราะที่ผ่านมาค่ะผู้ประกอบการค่อนข้างได้รับผลกระทบอย่างหนักและไม่เคยได้รับการเยียวยาใดๆเลยนะคะ
ใส่ผ้าให้น้องดูสิเขาจะใส่ได้ไหม นั่นดูดิ ดูดิ แต่งตัวให้น้องได้ด้วย
บางส่วนนั้นเริ่มทยอยปิดกิจการไปแล้วและครูผู้ดูแลเด็กนั้นก็ต้องตกงานไปด้วยนะคะ
แล้วก็น้องก็ยืนนิ่งๆให้พี่ใส่ให้นะ
หากจะเยียวยาก็เสนอให้ผ่านทางการลดการจัดเก็บภาษี
แล้วจะเป็นแม่ใส่ให้แต่วิ่งทั่วบ้านเลย
เนื่องจากว่าการสั่งปิดสถานรับเลี้ยงเด็ก
ใช่ไหม
แต่
แต่พอ
เอกชนที่ผ่านมา
ว่า พอให้เบียร์ซ่าใส่
ยังไม่มีเหตุอ้างอิงที่ชัดเจนว่าเกิดการระบาด
ให้ใส่ดีๆ
มันติ่งเว้ย
และการติดเชื้อในภาคส่วนของสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนทำให้ส่งผลกระทบต่อทั้งตัวเด็กเองค่ะรวมไปถึงผู้ปกครองแล้วก็คุณครูผู้ดูแลเด็กด้วยรวมไปถึงสถานประกอบการรับเลี้ยงเด็ก
ดู พี่ชาเก่งจริงๆเลยอ่ะ
ด้วยนะคะ ก็จากการพูดคุยกับผู้ปกครองค่ะให้เหตุผลว่าผู้ปกครองก็ขาดที่พึ่งในการดูแลลูก
มาแต่งตัวให้น้อง แล้วก็มี request นะต้องใส่ชุดทหารวันนี้
เพราะถึงแม้ว่าบางส่วนจะปรับการทำงานมาทำงานที่บ้านแต่ก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีคุณภาพไปพร้อมๆกับการดูแลลูกได้ในคราวเดียวกันนะคะเด็กเองก็ต้องตกอยู่ในความเสี่ยงมากขึ้นเพราะบางครอบครัว
ดูยืนให้พี่ชัย นั่นดูชิ ระวังหนีบ
จำเป็นต้องนำลูกไปทำงานด้วย
ชาดือน้องนะ
ถึงแม้จะรู้ว่าสภาพแวดล้อมเสี่ยงต่อเด็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางและจุดที่
จะหนีบได้ไง เจงในอยู่
นั่นดูยืน
ทำงานซึ่งผู้
เก่
บางส่วนค่ะจึงจำเป็นต้องหาทางเลือกอื่น
ง
เห็นไหมบอกแล้วว่าเด็กทำได้นะ
นำไป
เก่งครั
ทำให้ครับ
บ
ชุมชนใกล้เคียง
อันนี้หนูให้